สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้สนุกมากเลยคือชุด แอล จี บี ที สีส้ม หัวฟูที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือชุดที่พี่เลี้ยงกระเทยรัก แต่งตัวหนูสนุกมาก หนูก็เลยรู้สึกว่าเวลาออกมาค่ะ มันเหมือนแบบทุกคนสนุกที่แต่งตัวหนูอะหนูก็เลยเวลาออกมาก็สนุกด้วยหวังว่าทุกคนที่ทางบ้านนะคะ แล้วก็ทุกคนที่มาดูที่นี่จะสนุกเหมือนกันนะคะ
วันนี้เต็มเต็มที่ไหม
อุ้ยเต็มที่มากเพราะว่าเราอ่ะหลังจากมงกรุงเทพใช่ไหมคะ เราก็ฝึกเดินมาตลอด แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้แหละที่คนจะเห็นว่าเราอ่ะพัฒนานะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
อ่า <chuckles>
แฟนๆแบบฝากฝากคอมเมนต์อะไรก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไปจะพัฒนาขึ้นมาอีกนะคะ
ครั้งนี้แบบเป็นครั้งแรกที่แบบได้แบบเปิดตัวให้ทุกคนได้ดูแบบคิดว่าตัวเองแบบปล่อยของแบบเต็มที่หรือยัง
ยังแค่แบบ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้า signature มันยังไม่มีเนาะมันทำไม่ได้ด้วยแบบว่าเวทีด้วยแบบ pattern การเดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเจอเลยรอบชุดว่ายน้ำรอบชุดประจำชาติยังมีอีกหลายรอบค่ะ
อ่า เดี๋ยวขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดเชียร์ แล้วก็เชียร์มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วยนะคะ ปีนี้พิมพ์เต็มที่มากนะคะ แล้วจะบอกเลยว่า บี ทู บี อ่ะไม่ยากแน่นอนเพราะตั้งใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ